สวัสดีครับเพื่อนๆ
มามาอีกนะคลิปนะครับมาอีกนะคลิป
จาก แหนนบุญ
คลิปที่สองครับเออคลิปที่สอง
ตีมิ้นนะครับอันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ
คลิปที่สอง คลิปที่สองของ
เราเราเจอรังแล้วนะครับตอนนี้กำลังเดินไปนะครับ
เราครับ ตอนนี้คือเราครับ ตอนนี้พี่นันพี่นันบุญเรากำลังเดินไปครับ
นะครับ ดูพี่แหนนครับ
อยู่ไหนเอครับอยู่ไหนอยู่ไหน
พี่แหนนเสื้อลายนะครับ
โอ้โหครับ เสื้อเหลืองนี่ผู้ช่วยครับผู้ช่วยพี่นัน โอ้ลังใหญ่มากเลยโอ้โห มาแล้วครับตากล้องคนมาถ่ายอีกนะครับ
เดี๋ยวเราจะ เข้าไปถ่ายใกล้ๆนะครับ
อ่าอยู่นี่ สอดสอดนี่แหละเด็ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับ
โอ้โห
รังใหญ่นะครับ
โอ้รังใหญ่มากครับตอนนี้ครับโอ้โหนี่ครับวิธีการ
นี่ครับ
ตีผึ้งครับตอนนี้ โอ้โหรังใหญ่มากๆครับ
รังใหญ่นะครับ ยุงเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็
เอ่อตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้หาอุปกรณ์แล้วครับอุปกรณ์ที่จะเอาแล้วครับ
หาอุปกรณ์นะครับ พี่นานอยู่ข้างหลังนะครับ
พี่นายอยู่ข้างหลังโอ้โหพี่นาน เดินไปเรื่อยๆครับตอนนี้หาอุปกรณ์
หาอุปกรณ์นะครับ
ที่ว่าจะให้มันมีควร เพราะต้องการควรนะครับ
โอ้โหยุงลายเยอะมากครับตอนนี้
โอ้โหตอนนี้ยุง ยุงเยอะเลยครับ อ๋อตอนนี้พี่นานเราหา ลองไปดูใกล้ๆหน่อยครับ
นานจังครับ <laughs>
ไปดูดูผึ้งใกล้ๆหน่อยครับใกล้ๆหน่อยครับ อ๋อดูใกล้ๆครับอ๋อเขา โอ้โหรังใหญ่มากๆเลยครับตัวนี้โอ้โห โอ้โหรังใหญ่มากเลยครับ
มิ้นครับเนาะ
โอ้ตัวนี้มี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 ครับแต่แต่มันจะมีผึ้ง
นี่เป็นมิ้นครับ
ผึ้งหน่อยๆนะครับ ตรงตรงท้าย ตรงท้ายจุดดำๆตรง ตรงตรงตรงท้าย
ข้างล่างนะครับ ข้างล่างนะครับ
หน้ากล้องอ่ะหน้ากล้องนะ
นั่นไง
ตรงตรงตรงนี้จะเป็นผึ้งนะครับตอนนี้เป็นผึ้งผึ้งผึ้ง
ข้างบนจะเป็นมิ้นครับ
ข้าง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 บนนี้ข้างบนตัวนี้จะเป็นมิ้นนะครับเป็นมิ้นเป็นมิ้น
ยุงเยอะนะครับ
ครับตอนนี้ยุงเยอะครับ ได้หรือยังครับได้หรือยัง
อันนี้รังเมื่อกี้นะครับอันนี้รังเมื่อกี้ครับ
อันนี้อันนี้ลองเมื่อกี้แล้วครับลองเมื่อกี้ ลอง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 แรกครับตอนนี้ลองแรก
เดี๋ยวจะหาอีกนะครับ
ลองแรกครับตอนนี้ลองแรก
เดี๋ยวเราจะเอาไปค้นที่บ้านนะครับ มาแล้วครับพี่หนานของเรา
พี่นายของเรามาครับโอ้มือมือมือของเรามือ
ได้อุปกรณ์มาแล้วครับ
มือหนึ่งของเราครับ
นี่ครับ ยุงก็เยอะนะครับ ยุงลายนะครับยุงลายในป่านะครับ
อันนี้อุปกรณ์ใส่แล้วครับ ถ้าเราเอาเอามิ้นเสร็จเราก็มาใส่ตรงนี้แล้วครับใส่ตรงนี้ไว้เพื่อเพื่อให้ ไม่ให้น้ำน้ำน้ำหัวของมันออกแล้วครับ ตอนตอนนี้น้ำหัวนะครับตอนนี้น้ำหัวมันตอนนี้ คอยมันนะครับคอยมันตรงนี้คอยมัน
แล้วพี่หนายกำลังเข้าไปแล้วครับข้างหลังนะครับ
อืม
อยู่ข้างในในนู่นเลยนะครับ
เอาเอามุมนี้ มุมนี้ก่อนไหม
นี่ครับนี่
ได้เลยครับอ๋อตากล้องของเรา น้องเอกครับน้องเอก
ยุง ยุงลุมครับ
ตากล้องของเราชื่อว่าน้องเอกเหรอครับ
เอาพี่แหนนทำการ
อ๋อตอนนี้ทำ
ลมแล้วครับ
ทำการ
ลมไฟแล้วครับ โอ้โห
โอ้โหเออสุด
เสียงไหม้เลยครับ
สุด
ควันมีไหนไม่รู้ครับมีแต่ไฟครับตอนนี้
อ๋อ อันแบบเซียนเซียนเลยครับตอนนี้แบบเซียนเซียน
สุดยอดมากครับนี่ซูมไปดูหน่อยครับ
พี่นั้นทำไมไม่เอา ใบไม้ดิบ ข้อวางด้วยล่ะครับใส่ด้วย เพื่อให้มันเกิดมาควรเยอะๆครับ
โอ้โหดูไหมไหมพี่หนางครับ
โอ้โห
นิดเดียวครับ ลังมินอยู่ข้างบนนะครับ
ครับเด็กๆเด็กๆดูแล้วอย่าเลียนแบบนะครับอย่า
ลังมินอยู่ตรงนี้ครับลังมินอยู่ตรงนี้ครับ
อย่าอย่าเลียนแบบนะครับเด็กๆ
อ๋อไฟไม่ค่อยมีแล้วครับตอนนี้ มินก็ยังไม่แตกนะครับ
ไปสำรวจดูรังว่าไข่มันเยอะไหมครับ
สงสัยจะได้ไปเอาอุปกรณ์มาใหม่นะครับยางครับยาครับยาครับไฟไม่มีครับ
โอ้รังนี้รังนี้สวยสวยสวยงามมากครับรังนี้ครับไข่ไข่เยอะเลยครับตัวนี้ครับ
ไฟไม่มีครับ
ครับ ขาวๆเล็กๆครับ
คงจะได้ไปเอาไฟมาใหม่นะครับ ผมพี่แหนจะโอ้โหดุมากครับจะฟันเลยนะครับตอนนี้
ถ้าถ้าถ้าไม่ใช่มัน เป็นเป็นหนามนี้พี่หนันเราจะเอามือหอกเลยครับ เมื่อกี้รังแรกนั้นพี่หนันเรา
โอ้โห
ไม่เอามีดฟันครับเอามือหอกเลยครับ
หยิบสดครับหยิบสด
โอ้โหครับโอ้
โอ้โห
โอ้รังใหญ่มากๆเลยครับตอนนี้โอ้โห
โอ้โหหยิบสดครับตอนนี้โอ้โหดูครับหยิบสดครับ
โอ้โหตอนนี้แต่แม่แม่ออกไป
ไม่มีชุด <laughs> ไม่มีถุงมือนะครับไม่มีอุปกรณ์อะไรนะครับ
โอ้โห
หยิบสดนะครับเร็วเราขอถอยถอยก่อนนะครับ แม่มันเยอะครับ
อ๋อตอนนี้พี่นันออกไปครับออกไปโอ้
พี่แหนครับ
รังตกครับพี่นันรังตกรังตก
เสียรังตกไปนะครับ
โอ้เสียรังตกไปแล้วครับ
ไม่รู้จะ ไม่รู้ว่าโดนไปกี่แม่ครับตอนนี้
อยู่ไหนเออครับพี่นันอยู่ไหนเออเออตอน
ยังนิ่งๆอยู่นะครับ
ตอนนี้นิ่งครับ อันนี้อันนี้ซูมเลยนี่
เดี๋ยวซูมไปครับ
ซูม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 อีกนี่ครับ
กำลังตีแม่มันอยู่นะครับ
เออตีแม่ครับโอ้โห โอ้พี่นันตีแม่อยู่ครับโอ้
อุ้ย
เพราะยุงมันเยอะครับตากล้องตากล้อง
กล้องมันกล้องมันก็ชัดครับยุงเยอะครับ
ยุงเยอะ
ดูแม่มันบินครับ
เอาเป็น เป็นดินไปหรือเปล่าครับพี่หนาน พี่หนานเป็นดินหรือเปล่าครับ ไข่มันเป็นดินหรือเปล่าครับ อ๋อรู้สึกว่า
โอ้รังน่าจะแตกไปแล้วนะครับ
อ๋อรังแตกรู้สึกว่าจะแก่ จะแก้ไปเอามามามาตรงนี้อีกนิดครับพี่นันตรงนี้อีกนิด
เดินมาแล้วครับพี่นานเดินมาเลย
เอามาโชว์นะครับโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยพี่นันโชว์หน่อย
หมดหรือยังครับแหนมหัวอยู่นะครับ
โชว์โชว์หนะครับพี่นันโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไม่ดีเอาแล้วครับ
โอ้ไม่โอ้ไม่ดีครับโอ้
ไม่ดีเอาแล้วครับ
โอ
มัน้แก่แล้วครับรังแก่แล้ว
โชว์โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
หมดหรือยังครับ
อ๋อ
หมดแล้ว
อ๋อ
นะมันไม่ดีเอาแล้วครับ
มันไม่ดีเอาแล้วครับ
มันเป็นดินไปแล้วครับ
อ๋อ
ไปกันดีกว่าครับยุงเยอะครับ
ไปไปหา
ขอจบเพียงเท่านี้ครับ